กลุ่มพ่อค้าอาวุธในตลาดมืดทั่วโลกก็ทราบเรื่องนี้ดี ในขณะนี้หัวบันไดบ้านของฮุนเซนแทบไม่แห้ง เพราะมีตัวแทนกลุ่มค้าอาวุธในตลาดมืดทั้งหลายเนี่ยเดินทางเข้าพบฮุนเซน เพื่อเสนอขายอาวุธไม่ว่าจะเป็นกระสุนไม่ว่าจะเป็นจรวด BM-21 จรวดที่ผลิตไทย 90B หรือจรวด RM-70 เนี่ยในประเด็นของสงครามที่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตก่อขึ้นกับกองทัพไทย มันเป็นสงครามที่เป็นความเป็นความตายของตระกูลฮุน ถ้าตระกูลฮุนแพ้ตระกูลฮุนก็ไม่สามารถจะอยู่ปกครองประเทศกัมพูชาต่อไปได้ ฮุนเซนรู้เรื่องนี้ดี และที่สำคัญกลุ่มพ่อค้าอาวุธในตลาดมืดทั่วโลกก็ทราบเรื่องนี้ดี ในขณะนี้หัวบันไดบ้านของฮุนเซนแทบไม่แห้ง เพราะมีตัวแทนกลุ่มค้าอาวุธในตลาดมืดทั้งหลายเนี่ยเดินทางเข้าพบฮุนเซน เพื่อเสนอขายอาวุธไม่ว่าจะเป็นกระสุนไม่ว่าจะเป็นจรวด BM-21 จรวดที่ผลิตไทย 90B หรือจรวด RM-70 เนี่ยเสนอขายให้กับฮุนเซน เรียกว่าฮุนเซนจ่ายเงิน อาวุธก็มาถึงฮุนเซนจ่ายเงิน อาวุธก็มาถึง สงครามจะยุติลงได้เนี่ยก็เมื่อฮุนเซนตัดสินใจที่จะไม่จ่ายเงินในการซื้ออาวุธจากตลาดมืด ถ้าฮุนเซนยังจ่ายเงินอย่างต่อเนื่อง หรือกลุ่มจีนเทาเอาเงินมาสนับสนุนซื้อกระสุนซื้อจรวดให้กับกองทัพของฮุนเซนต่อไป สงครามมันก็ยังจะยืดเยื้อไปเรื่อยๆ ตรงนี้สำคัญ มันถือว่าเป็นเรื่อง คอขาดบาดตายสำหรับ ฮุนเซนและตระกูลฮุน ฮุนเซนและตระกูลฮุนต้องย้ำว่า ฮุนเซนรู้อยู่แล้วว่าถ้าแพ้สงคราม ฮุนเซนจะไม่สามารถปกครองกัมพูชาต่อไปได้ ฮุนเซนจึงต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะรอให้ชาติมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงซึ่งก็คาดหวังว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาแทรกแซง แต่ถ้าหากว่า รัฐบาลไทยกองทัพไทยและประชาชนคนไทยทั้งหมด ยังมีความเป็นเอกภาพกัน เป็นฉันทามติเดียวกันคือ ยังไม่พร้อมที่จะเจรจา จนกว่ากองทัพกัมพูชาจะสิ้นสภาพ การเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทย ฮุนเซนก็ต้องกลับมาตัดสินใจว่า เงิน ตลอดเวลาที่ปกครองกัมพูชาอยู่ 40 ปี ที่ฮุนเซนได้เก็บค่าคุ้มครองได้เก็บค่า คอร์รัปชันจากเงินช่วยเหลือของต่างประเทศ ฮุนเซนจะเอาเงินตรงนี้มาใช้ในการจ่ายเงินให้กับทหารจ่ายเงินในการซื้ออาวุธให้ทหารของกองทัพฮุนเซนน่ะ รบต่อไปหรือจะหยุดจ่ายนี่ต้องเป็นเรื่องที่ฮุนเซนจะต้องคิด ถ้าฮุนเซนไม่จ่ายเงินเมื่อไหร่สงครามก็จะจบลง ปกตินะครับคนที่ครองอำนาจ มาตลอดระยะเวลายาวนานถึง 40 ปี มันก็ทำให้เขาเชื่อในสิ่งที่เขา ได้ตัดสินใจและก็ทำว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องและเขาจะชนะเสมอเขาเรียกว่าอำนาจมันบังตา ไม่สามารถเห็นของจริงได้ ส่วนใหญ่จุดจบของเผด็จการทั่วโลกก็จะเป็นเช่นนี้ เผด็จการจะหลงตัวเองและสุดท้ายเผด็จการจะถูกประชาชนในประเทศตัวเองลุกขึ้นมาโค่นล้มเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นกับเผด็จการหลายคนที่ถูก ฆ่าหรือถูกขับไล่ออกจากประเทศตัวเอง ฮุนเซนก็จะไม่ต่างจากเผด็จการในอดีตครับ ต้องดูว่าถ้าถึงวันที่ 16 กองทัพของฮุนเซน ไม่สามารถที่จะ ส่งกำลังบำรุงหรือไม่สามารถที่จะมีอำนาจการยิงที่หนาแน่นเหมือนเดิมได้นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ฮุนเซน ไม่สามารถที่จะป้อน ในระบบพลาธิการให้กับกองทัพได้โอกาสที่รัฐบาลไทยจะปิดเกม ได้ก็มีสูงครับ ถ้าเขาไม่ยิงตอบโต้หรือ กำลังยิงเขาน้อยลงหรืออำนาจการยิงลดลงอย่างมีนัยสำคัญ มันจะเกิดวิกฤตการณ์ขึ้น กับการปกครองของฮุนเซน นั่นคือจะมีการลุกฮือขึ้นมาเพื่อโค่นฮุนเซนคนกัมพูชาจะรู้สึกว่าแพ้เมื่อรู้สึกว่าแพ้ต้องหาคนรับผิดชอบและคนรับผิดชอบก็คือฮุนเซนคนกัมพูชา ยังมีความรู้สึกว่า ฮุนเซนจะมีพลังอำนาจในการที่จะยับยั้ง อำนาจการยิงของกองทัพไทยได้ แต่เมื่ออำนาจการยิงลดลง และภาพที่ปรากฏว่าการยึด แผ่นดินของประเทศไทยคืนได้เกือบหมดมันเผยแพร่ไปตามสื่อของ กัมพูชาหรือแพร่เข้าไปให้คนกัมพูชาได้รับทราบนั่นก็แสดงว่าฮุนเซนแพ้แล้วการลุกฮือก็จะเกิดขึ้นครับเขมรจะแตกออกเป็น 2-3 ฝ่าย เพราะขณะนี้กองทัพกัมพูชาก็แตกออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1ก็คือไม่ต้องการจะรบอย่างกรณีเกิดขึ้นกับทหารที่ประจำจังหวัดบันเตียเมนเจยซึ่งถอนตัวออกจากการรบ กับทหารไทยบริเวณบ้านคลองแผงบริเวณบ้านหนองย่าแก้วบริเวณบ้าน หนองจานถอนออกไป ส่วนที่สองก็คือทหารเขมรที่รอว่า ใคร จะ มาเป็นผู้นำคนต่อไปต่อจากฮุนเซน ส่วนที่สามก็คือทหารที่ยังเชื่อฟังคำสั่งของฮุนเซนอยู่ ก็คือส่วนที่มาเติมแทนกำลังทหารที่ถอนออกไปจากบ้านคลองแผงบ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานซึ่งเขาเติมใหม่มาประมาณสัก2 กองพันที่กำลังยิงกันปะปายกับกองทัพภาคที่1ของเรากองกำลังบูรพา เมื่อกองทัพแบ่งออกเป็น3ส่วน มันสะท้อนให้เห็นว่ามันยังเหลือทหารที่ขึ้นอยู่กับฮุนเซนอยู่เพียงแค่กลุ่มเดียว ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มใหญ่แต่เมื่อฮุนเซนแพ้ทหารกลุ่มหนึ่งที่รอว่าใครจะมา เป็นผู้นำคนใหม่ของ กัมพูชากลุ่มนี้จะขึ้นมาเป็นผู้นำกองทัพและกลุ่มของทหารฮุนเซนก็จะเข้ามา สวามิภักดิ์กับผู้นำใหม่
มีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่ใครอยากได้ทองนะครับต้องมาสมัคร Top Fan Top Member กับเรานะครับในโอกาสครบ 5 ปีเต็มในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 ครับเป็นโอกาสที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้สนับสนุนเราด้วยนะครับแล้วเราก็จะตอบแทนท่านให้ท่านเนี่ยได้ลุ้นโชคกับเราเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับ รางวัลเนี่ยรวมกว่า 5 ล้านบาทครับสนใจนะครับโทรเลยครับ 024815677 ครับหรือว่าที่ Line @TopShopping มาสมัครเป็นแฟนกันเยอะๆสนับสนุน Top News กันนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ